Variety Mum สวัสดีค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะเพชรก็จะมาสอนวิธีการนวดจุดนะคะเท้านะคะ ด้วยไม้กดจุดนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกจุดสำคัญสำคัญนะคะ ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ศูนย์รวมที่ฝ่าเท้านะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมานวดข้างซ้ายกันนะคะ เดี๋ยวเราไปนวดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเพชรจะบอกนะคะ จุดสำคัญนะคะของฝ่าเท้านะคะ ข้างซ้ายด้วยกันนะคะ ตรงนี้เพชรก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ คลิปที่แล้วก็จะเป็นโพรงอากาศของหน้าผากทั้งหมดนะคะ แล้วก็จมูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดใหม่ของบริเวณข้างซ้ายนะคะ ก็จะเป็นนะคะจุดกระดูกนะคะสันหลังนะคะ ตรงคอนะคะ ตรงนี้ตรงกระดูกสันหลังตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหูตาคอจมูก ต่อไปนะคะที่มันมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็ของข้างซ้าย ตรงจุดนี้ก็สำคัญก็คือนะคะ จุดของหัวใจนั่นเอง หัวใจก็อยู่ต้องอยู่ข้างซ้ายตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นม้ามนะคะ ม้าม แล้วก็นะคะลงมาตรงจุดนี้ก็จะเป็นลำไส้ใหญ่ขาลง แล้วก็จุดบริเวณตรงกลางนี้ก็จะเป็นจุดลำไส้เล็กนั่นเองนะคะ แล้วตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่สำคัญมากคือไตนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็เฉียงลงมานะคะ จนถึงบริเวณนี้ก็จะเป็นนะคะท่อของไตหรือว่าท่อไตนั่นเองนะคะ แล้วขยับลงมาตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเพาะปัสสาวะ แล้วจุดที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็นจุดอัณฑะของผู้ชาย หรือว่าเป็นนะคะจุดมดลูกของผู้หญิง เราก็ได้บอกจุดไปแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมานวดกดจุดกันเลย ตรงบริเวณนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ เอาไม้กดจุดมากดนะคะ กดตรงบริเวณข้างบนของนิ้วโป้งนะคะ กดไว้นะ เราจะรู้สึกปวดถ้าใครมีปัญหานะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ กดไปข้างนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปวดมากๆ จุดกดตรงกลางนิ้วโป้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ให้ทั่วนิ้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนิ้วต่อไป เจอจุดกดเจ็บตรงนี้แล้วปวดมากๆอดทนนะคะ โอ้ปวดมากๆค่ะ นะคะ ด้านข้างนะคะต่อไป ต่อไปนิ้วต่อไป อันนี้นะคะมีปัญหานิดหน่อยไม่ปวด ตรงข้างนี้ปวดค่ะ กดจุดไปข้างบน กดไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็นะเริ่มจากตรงนี้นะคะ ก็กดลงไป หมุน แล้วก็กดลงไปนะคะ มาถึงนี่ มาถึงจุดนี้อ่ารู้สึกนะคะ เจอจุดกดเจ็บแล้วนะคะ ปวดมากค่ะค่ะบริเวณนี้ ตรงนี้เรารู้สึกไปถึงบริเวณตรงบริเวณท้องเลยนะคะ จุดนี้นะคะ มาถึงหัวใจกด อันนี้หัวใจไม่เป็นไรนะคะ หัวใจแข็งแรง ไม่ปวด ถึงบริเวณนี้แล้วนะคะ กระเพาะปัสสาวะนะคะกดไป ไปถึงบริเวณไต แสดงว่าไตยังดีอยู่ ท่อไต เป็นลำไส้เล็ก รู้สึกว่าปวดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเพชรเคยเป็นโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะแล้วก็เกี่ยวกับลำไส้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ปวดแล้วเริ่มปวดแล้วนะคะ นี่ไงนะคะ การกดจุดของฝ่าเท้าถ้าใครเจอจุดกดเจ็บบริเวณไหนนะคะ ถ้าคุณสามารถทราบได้ว่าตรงจุดนี้คือจุดอะไร ถ้าเรากดไปเนี่ย ถ้าปวดมากๆก็แสดงว่าแล้วคะเรามีปัญหาตรงบริเวณจุดนั้นนะคะ สมมติว่าเพชรกดตรงหัวใจตรงนี้ไม่ปวดก็แสดงว่าหัวใจของเราแข็งแรงนะคะ แต่ถ้าเราตรงบริเวณนี้นะคะ เรากดแล้วเราปวดมากๆก็แสดงว่านะคะ ตานะคะของเรามีปัญหาเนี่ย ต่อไปนะคะเป็นนะคะ ลำไส้ใหญ่ขาลงนะคะ กด ลงไปนะคะ เจอจุดกดเจ็บค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ กดไป มดลูกของเราแล้วอัณฑะนะคะ กดลงไป ต่อไปนะคะเราก็นะคะชโลมน้ำมันนะคะ เริ่มจากการนะคะรูดนะคะ ตรงบริเวณร่องระหว่างนะคะ นิ้วโป้งนะคะ แล้วก็กดรูดไปนะคะ กรีดเอาใช้นิ้วโป้ง กรีด ไป ถ้าใครมีปัญหา ก็จะปวดมากๆ ต่อไปนะที่สำคัญนะคะ ตรงบริเวณนะคะ ตรง ข้อเท้ารอบข้อเท้านะคะ ให้ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดคลึงไปนะคะกดคลึงไปทั้งสองข้างนะคะ แบบนี้ ใครที่นะคะใช้เท้ามากๆ ยืนมากๆนะคะ ก็จะมีปัญหานะคะ ปวดนะคะ บริเวณนี้นะคะ เสียงดังกรึกๆนะคะ อ่า กดไป ได้ทั้งหมด ต่อไปนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ใช้ไม้กดจุดเบาๆเลยนะคะ แค่วางก็ปวดแล้วนะคะ กดเบาๆอ่า ก็ใช้นะคะมือที่กำไว้ลูดขึ้นไป เหมือนกันกับข้างขวานะคะ เอามือทั้งสองมานะคะกดโนดบริเวณข้อเท้า เรียบร้อยแล้วค่ะเพชรก็ได้สอนวิธีการนะคะกดจุดฝ่าเท้านะคะด้วยไม้ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ได้รับความรู้นะคะ จากวิธีการกดจุดนะคะแล้วก็สามารถที่จะทราบหรือว่ารู้ถึงจุดสำคัญของนะคะร่างกายแล้วก็ศูนย์รวมของร่างกายก็ไปอยู่ที่ฝ่าเท้านั่นเองนะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าข้อติชมใดๆก็นะคะกรุณาเขียนไว้ใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวเพชรจะมาตอบให้ทุกๆท่านเลยค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ